นี่อาจจะเป็นเกมที่ปฏิวัติวงการเกม Open World ไปตลอดกาล พบกับเกม Starfield Starfield เป็นผลงานเกมที่เตรียมการสร้างนานถึง ยี่สิบห้า ปี จากสตูดิโอผู้สร้าง The Elder Scrolls วี Skyrim และ Fallout สี่ โดยจะเป็นเกมสวมบทบาทการเล่นแบบ อาร์ พี จี ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางดวงดาว ผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครและสำรวจดวงดาว ได้อย่างอิสระ
You start your character creation journey as the
ปี สองพันสามร้อยสามสิบ มนุษยชาติได้ผจญภัยไปไกลกว่าระบบสุริยะของเรา มีการตั้งถิ่นฐานใหม่ๆ ที่ดาวเคราะห์ดวงใหม่ และใช้ชีวิตในอวกาศ
Ex-soldier in adventure and Barrett.
คุณจะได้เข้าร่วม Constellation ซึ่งเป็นกลุ่มที่แสวงหาสมบัติลับ
You know what I hate about these pirates? Completely resistant to my otherwise irresistible charm.
หรือสิ่งประดิษฐ์หายากทั่ว ทั้งกาแล็กซี่ และสำรวจ พื้นที่อันแสนกว้างใหญ่ของระบบ
The journey you take with Constellation is just the first of many you'll embark on.
สุริยะ นับร้อย และซอย ออกเป็นดาวนับพัน ดวง
The Settled Systems is home to all kinds of different stories, people, and adventures for you to uncover.
ที่มี ดันเจี้ยนและ อีเวนต์และสิ่งต่างๆให้ทำมากมาย จนนับไม่ถ้วน เกมนี้มีระบบ gunfight แอคชั่นสุดมัน สุดโลดโผนในสภาวะแรงดึงดูดต่ำ โดดสูงลอยตัวข้ามพื้นที่ต่างๆได้มากกว่าเกมเดินหน้ายิงทั่วไป เรียกว่าเป็นเกมสไตล์คาวบอยอวกาศเลยก็ไม่ผิดเช่นกัน
Exploration is a key
นอกจากนี้ ยานอวกาศสามารถ modify ได้อย่าง
For now, though, we're going to take our starting ship, the Frontier,
อิสระ และละเอียดมากๆตั้งแต่ถังพลังงาน
and make some changes.
ท่อไอพ่นห้องนักบินสะพานเรือ
You can customize and upgrade everything you see here,
ไปจนถึงการเลือกลูกเรือที่มี ทักษะเฉพาะ
and you have two ways to do that.
ตัว เพื่อการเดินทางข้ามจักรวาลและ
You can quickly upgrade individual systems.
สำรวจดาวนับพัน เป็นเกมที่ใหญ่ที่สุดที่สตูดิโอเคย
Handcrafted classes.
สร้างมา
And it feels so cool to play it and just make your own path in this universe.
เพราะเกมนี้ มีดาวทั้งหมดมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อยดวงให้สำรวจ พร้อมกับระบบสุริยะนับ
There are over a thousand planets out there
ร้อยๆจักรวาลให้ เดินทางข้ามกาแล็
just waiting for you to visit.
กซี่อย่างเมามัน เกมจะวางจำหน่ายในวันที่ หก กันยายนนี้
We want you to feel like explorers,
เฉพาะเครื่อง Xbox Series และ พี ซี เท่านั้น
breaking ground on new planets, exploring every inch of a mostly untouched galaxy. We want you to feel hopeful. We want you to feel this sense of awe.